สวัสดีครับกาวพ่อผม รถจาก Toze Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็โปรแกรมภูเก็ตเด็ดมันมาอีกแล้วครับ มาพังงามาข้างๆภูเก็ตเลยนะครับผมมาจุดชมวิวเสม็ดนางชี ของเสม็ดนางชีบูติก นะครับผมไม่ใช่จุดชมวิวอันนั้นนะเป็นอีกที่หนึ่งแต่ว่าเห็นวิว เหมือนกันนะครับผมอยากรู้ว่าชัดๆเป็นยังไงตามมาเลยครับ <coughs> นี่ครับผม โอ้โหนี่ ชัดเจน อยู่แล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงอีกรอบไหมอีกรอบไหมนี่ โอ้โหนี่ นี่ครับผม โอเคนะครับผมเรียบร้อยกันไปสำหรับเสม็ดนางชีบูติก สำหรับ ช่วงนี้ ภูเก็ตเด็ดมันขอลาไปก่อนโอ้โหภูเก็ตเด็ดมันกันเลยทีเดียวนะจาก Thailand Max นะครับผม ผมพบกันใหม่กับสถานที่ต่อไปสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ